ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ. ມື້ນີ້ສາວໂບກໍຊິໄປກິນທານນຳເຂົາເຈົ້າເນາະ ພຸ້ນແຫຼະ ບ່ອນເຮືອນເຂົາເຈົ້າເສຍຊີວິດພຸ້ນແຫຼະ. ດຽວໄປເບິ່ງໄປຊົມບັນຍາກາດນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ພາບບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງແມ່ຄົວຕອນນີ້ກຳລັງວຸ່ນວາຍ <laughs> ກຳລັງວຸ່ນວາຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຜູ້ຊິຫັ່ນຫອມກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຫັ່ນ. <laughs> ຫັ່ນຫອມກ່ອນ ຫັ່ນຫອມກ່ອນ. ສາວຄ້າຍ ເຮັດຫຍັງສາວຄ້າຍ?
ລາບຊີ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລາບຊີ້ນໃສ່ປາເທ.
ເຮັດແຊບໆເດີ ສອງສ່ຽວ. ລາບຊີ້ນ.
ແຊບໆ.
ແມ່ຄົວຕອນນີ້ເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ເຮີ້ຍ ເຖົ້າແປ້ງນົວເອີຍ.
ຊູລົດ ຊູລົດໜ່ອຍຄ່ະ. ເຮີ້ຍ ເພຍ ເພຍ
ເພຍ ບໍ່ມີເພຍ ເພຍຢູ່ທາງໃດ? ເພຍຢູ່ໝໍ້.
ເຮີ້ຍ ມຶງຢ່າເອົາຖ່າຍລົງລຸ່ມນະເດີເຮີ້ຍ ຕີນສິ້ນກູເອົາໄດ້ເຮີ້ຍ.
ອັນນັ້ນແຫຼະແຮ່ງກໍມັກເບິ່ງ ທັງລຸ່ມນັ້ນແຫຼະແຮ່ງມັກເບິ່ງ. ເອີ ຊິໄປດາດບ່ອນ.
ມາ ເຮີ້ຍ ຖາມຍັງວ່າ ບໍ່ເຫັນດຽວນີ້ນະ ບໍ່ເຫັນຫຍັງ ເຮຍ ເຮຍ ບໍ່ເຫັນ. ໃສ່ລະນ້ຳປາກູ.
ແມ່ຄົວຫົວໄຂ່ ທຳກັບຂ້າວວົນໄປ. ກິນກໍບໍ່ເອີ້ນໝູ່ເນາະ.
ມາ ມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງແຊບມາ.
ກິນຕຳບັກຫຸ່ງ. ແຕ່ງພາເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດແມ່ຄົວທາງລຸ່ມພີ່ນ້ອງ. ພະກຳລັງມາພີ່ນ້ອງ ມາສັນພະອາຫານເພນ.
ຂາຍເຮັດເບຍບໍ່ເຄືອບໍ່ເຈົ້າໄປແຕ່
<laughs> ตอนนี้กำลัง
โทรศัพท์กูอยู่
แม่ครัวเฮากำลังเฮ็ดอิหยัง อันนี้ลาบ ลาบหรือสุกหลิก
นอนพี่
นอนพี่อะ นอน กำลังวุ่นวายอยู่พี่น้อง แต่งพาขาวพาปลายอ ยอพระเจ้าตอนเพล ตอนนี้เพิ่นกำลังสิไปขายน้ำพี่น้อง ไปขายน้ำ อ้าว ขายเบิดไวๆ เด้อ ขายดีๆ เด้อ
ย่องละบ่เห็น
หมดแล้วละวะ
เร็วๆ แน่
ตอนนี้กำลังเคลื่อนศพพี่น้อง กำลังเคลื่อนศพออกจากหมู่บ้านไปป่าช้า เย็นแล้วบัด ป้าโธ่ เบิ่งหนทาง เบิ่งหนทาง เบิ่งหนทางพี่น้อง ล้างพลาดหัวแตก
ให้ย่านเพื่อนกับคาดแล้วหลุดแล้ว บอกเลย
เบิ่งหนทางพี่น้อง หนทาง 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 แบบว่าไผไปบ่รอดก็ระวังพลาดหัวแตก
เอานั่ง
นั่นแล้ว เฮาชวนขึ้นวีโก้ ทวน
สบายดีพี่น้อง
เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่
ส่องหยังเนาะ
สาวโบฝั่งลาว
สาวโบฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย แม่น้องเทน
แม่น้องเทน เจ๊ใหญ่ เอื้อยฮัก เอื้อยฮักสาวโบพี่น้อง เอื้อยของบ่าวลาวพาเพลิน
พี่เฮ็ดขึ้นรถบ่ได้เนาะ
เบิ่งในหนทางพี่น้อง พลาดหัวแตก <laughs> หนทางบ้านสาวโบ เฮ็ดได้แล้ว บ้านนอกคอกนา อย่าแล่นไวเด้อ วีโก้นี่ เหยียบน้ำขี้ตมใส่เฮาแล้ว แล้ว แล้ว โอ้โห เป็นตาย้านค่ะ แล่นไวโพด ขี้ตมสิพ่งใส่เขา ดังขวากๆ ไป ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເວັດຫົນທາງ. ລະວັງພະລາດເດີ.
ບ້ານໃຜເດ້ເນາະ?
ຈັກບ້ານໃຜ.
ເປັນບ້ານນ້ຳມຸງບໍ່ນີ້?
<laughs> ຈັກສີສະຫວ່າງຄືນ້ຳມຸງ. <laughs> ບ່ອນປົງສົບກະຕິດກັນກັບບ່ອນແມ່ສາວໂບຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຕິດກັນເລີຍ. ຄົນກະຫຼາຍຢູ່ໃດ໋ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂອ້ ຢຽບໃຫ້ນອນ ໂທດເດີເຖົ້າ. ມີແຕ່ນ້ຳ ພໍນ້ຳ. ຕອນນີ້ກໍວາງດອກໄມ້ຈັນພີ່ນ້ອງ.
ວາງໄດ້ພີ່ແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ບ້າວດອກບາດໜຶ່ງ.
ວ່າໜຶ່ງນະແມ່ ໝົດແລ້ວ.
ຫຼັງຈາກວາງອັນນີ້ແລ້ວກໍເສັດພິທີ ກໍວາງເພີງ. ສະຫວັດດີຄ່ະ ຜົວສາວຕາຍພີ່ນ້ອງ ຜົວສາວຕາຍ.
น้ำก็เรือได้ พันกี่แต่บ่ฮู้หยัง
เบิ่งดูเลขท้ายเลขหยัง
จักเลขหยังเลยบ่จักเลย
โอ้ได้2,000พู้นน่ะ
2,000ได้
เลขขี้เข็บได้เฮ้ย20 ตัน
เบิ่งดูหั่น
ยังเลขท้ายมันน่ะ
พี่ช้าง
บ่เลขตัวซาอันบ้านเฮาน่ะนะ เลขอันนั้นเบิ่งบ่ออก 54 เลขหยังวะ แมวบ่
เออ สงสัย ตั้งปี
เกิดวันดีทั้งสุขเด้อป้า ไปอ่ะบัดนี้ เออ อันนี้แตกแล้วก่อนนะ อันนี้แตกแล้ว เกิดวันดีทั้งสุขเด้อป้า เกิดสวรรค์สะเด้อ เบิดละบ่ เบิดละไปอ่ะบัดนี้ ดีทั้งสุขเด้อป้า หลังจากมาแต่ป่าเนาะพี่น้อง ก็สิมีพิธีผูกแขน ครบกัดสันพระ
ได้ไก่บ่
มีจรแล้ว สุขภาพเข้มแข็ง เข้มแข็ง
หรือว่าล้างอยู่พุ่นแล้วพ่อบ่
โอเคเนาะพี่น้อง สาวโบก็มาฮอดเฮือนแล้ว ก็ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนเนาะที่ติดตามและรับชมช่องสาวโบฝั่งลาว คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี